สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกนะคะ อันนี้ก็เรามาทำความสะอาดกันที่หน้าออฟฟิศใหม่ ค่ะท่านผู้ชมมา เก็บหญ้ากัน
ถุงเท้าไม่ใส่เลยนะลุยสู้ตายเลย
ลุยสู้เลย ไม่ต้องใส่ถุงเท้าแล้ว ถุงเท้าก็อยู่ฝั่งนู้น อ้าว
แล้ว
หมดท่าหมดสภาพ ออกแล้ว ต้องไปให้ลุงออกให้แล้วนี่ถูกแล้ว เข้าไปอันนั้นปูนนะมันก็เลยข่อน
ไปเราดึงให้มันได้8 นาทีอะ
เออใช่ ต้องดึงนะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ กับเสียมค่อย
สวัสดีค่ะ
มันหลุดเนาะมันหลุดออกอันนี้
ต้อนรับ ช่องป้าท้ายบ้านนะคะมา
ต้องเอาอันนี้มาให้ลุงเชื่อมให้ ถ้าไม่มีเสียมเราไม่มีเสียมอันนี้ทำสวนได้ มันจะไม่มีเสียมนี่ทำสวน
ถอนหญ้ากันรอบๆนะคะรอบ
ยกล่องแตงไทย
ๆคลิปนี้ได้อยู่
ลองแตงไทยนะ
คลิปนี้เราถอนหญ้า
ทำได้เยอะ แต่เราก็ต้องเอา มันออกจากแรง
ถอนหญ้านะคะคือ
ถอนรากถอนโคน
ถอนรากถอนโคน หญ้าที่มันเป็นหญ้าสวยเลย สวยหญ้า
หอม
นะ
หอมบางอันก็หอมนะ
หอมด้วย
หอมจริงนะเดี๋ยวค่อยจะให้เจะดูว่าหญ้ามันที่มันหอมนะคือหญ้าอะไร
หญ้า
เมื่อกี้ที่ค่อยถอนขึ้นมานะมันจะมีหญ้าหอมอยู่ มันจะมีหญ้าหอมอยู่นะ มันจะมีต้นหญ้าที่มันเรา
เนี่ยอันนี้กินได้ไหมย่า
ฮะ
เนี่ย
ไม่ได้มันไม่ใช่ผักคำพูไม่ใช่ผักลืมผัว
สวยถ้ามันมี ผักลืมหัวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่มันเป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งผักลืมผัวนะ อืม ที่เราเคยกินกัน
ผักไอ้หญ้าอย่างนี้เราจะเอาไว้แล้วไม่สวย
หืม
เดี๋ยวจะเอาไว้ไม่สวย มันเป็นดอกไม้ป่าธรรมชาติ ถอนหญ้าที่มันไม่สวย
อันไหน อันนั้นเหรอ
มันมองแล้วไม่สวย
เดี๋ยวเราเอาไปเอาฝั่งนี้ ดอกสโนขี้ไก่
อืม
บ้านเจ้าบอก
อืม
เราไปใกล้ๆ ดอกสโนขี้ไก่
ดอกสโน ขี้ไก่
ถุงมือเราก็ไม่มีเนาะ ถุงมือก็ไม่มีนะคะท่านผู้ชมเอ๋ย
วันไหนเราพกเราก็ไม่ได้มาถอนไง วันไหนเราไม่ได้พกเราก็มาถอน
อืม
เมื่อเช้านี้ลืมให้ไทยบ้านนอกเข้ามาตัด ไอ้ต้นที่มันกาฝากนะคะ ที่เราไม่ต้องใช้ คือต้นอันนี้ ต้นนี้มันมา มันเป็นกาฝากที่เขา ดีที่ฝนมันตกดึงง่าย ดึงแบบถอนรากถอนโคนเลย ต้นไม้นี่เขามากับหญ้าที่เราสั่งมาปลูกเนาะ โอ้โห บางตัวก็ไม่ขึ้น บางตัวก็ต้องใช้เครื่องขึ้นมา หญ้าแค่นี้ก็คันเลย หญ้าแค่นี้ก็คัน เราหญ้าเราชุดเข้าสวนชุดเข้าครัว
แล้วอย่าง
ชุด อะไรก็ชุดเดียวกันหมดเลย
หน้าที่เราก็คือทำความสะอาด แล้วก็ ตื่นเช้ามาเข้าครัวทำความสะอาดแต่ละคนแล้วก็มาทำตรงนี้กิจกรรมร่วมกัน ค่ะช่างเขาก็จะทำบ้าน ส่วนเรานะคะก็จะป้าดาก็จะแผนกต้นไม้น้องผู้ก็จะแผนกเนาะ ห้องน้ำศาลา ย่ากับป้าที่บ้านก็จะเข้าครัวทำกับข้าวให้ช่างให้
ทุกคนกิน
ทุกคน แล้วก็ทำเสร็จแล้วเราก็มาทำแบบนี้แล้วก็
ว่างวันไหนแล้วก็มาทำ
ทำอะไรเสียหญ้าเนาะ
ถ้าไม่ว่างแล้วก็ไม่ได้ทำ
ถ้าเราว่างเราก็ได้ทำถ้าไม่ว่างเราก็
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ ค่ะ เพราะอย่างนี้แหละเวียนกันไป แต่ละวันแต่ละวัน
ใช่
นะคะเพื่อจะให้ได้คลิป ให้อยู่ให้ FC ได้ดูว่าเราอยู่โคกหนองนา เราแบบนี้เราแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่มีอะไรนะไม่มีสายลับไม่มี อะไรนะไม่มีคนที่จะเป็น สายลับอะไรเนาะไม่มีค่ะในโคกหนองนาของเราก็จะมีแต่แบบเป็นพี่เป็นน้องด้วยกันทำงานด้วยกันช่วยกันทำใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปดูแลช่วยกันค่ะช่วยลุงช่างป้าสวนผัก เพื่อจะให้ดินแดนแห่งนี้ให้ได้ FC ได้ดูสวยๆงามๆแล้วก็ให้ FC ประทับใจที่
ที่ยังไม่มา
ที่ได้มาแล้วก็สร้างศาลาเอาศาลามาลงเอานู่นนี่นั่นมาช่วยเหลือทำเทหน้าเทปูอันนี้เนาะปูนลานปูลำอะไรนี่นี้นะคะก็เป็นที่สิ่งที่ดีๆนะคะที่เรา ได้ ทำความดีให้ลุงป้าที่ลุงป้าให้โอกาสเราได้มาเป็นยูทูบเบอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เนาะที่สนับสนุน สั่งผลิตภัณฑ์สินค้าของมนโอมโฮมซับนะคะ
มันโอม
เซรั่มเจลล้างหน้าครีมอาบน้ำสบู่นะคะ
บอกเลย ตอนนี้เปิดตัวใหม่นะคะ
ตอนนี้ก็เปิดตัวใหม่ คอลลาเจนอะไรนะป้า
คอลลาเจน คอลลาเจน ว่าที่บ้านก็อ่านไม่ออกเป็นภาษาอังกฤษ
คอลลาเจน อะไรเนาะไอซิดมันพูดอยู่เมื่อคืนนี้ก็อ่านไม่ได้ เป็นคอลลาเจนนะคะ เพื่อ อะไรเนาะ
เพื่อผมกระดูกแข็งแรง
เพื่อผมกระดูกแข็งแรงอะไรนะคะ
เล็บ
ก็ ให้ทุกท่านนะคะ สั่งนะคะในนามช่องยูทูบเบอร์นะคะ เลือกช่องที่รักเนาะเลือก ช่องที่รัก อะไรอีกนะ
อย่าพูดเลย
พูดไม่เป็นเหมือนบ่าวบ้านนา ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่สั่งผ่านช่องเรานะคะ ช่องย่าชีช่องป้าไทยบ้านนะคะ แล้วก็ช่องยูทูบเบอร์ที่โคกหนองนา ขอขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่งคอลลาเจน
ตัวใหม่ล่าสุด
พัดตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เปิดไปนะคะ ก็ สั่งในนามช่องพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ 11 นาทีและป้าไทยบ้าน <laughs>